เราก็ตอนนี้เราเริ่ม ปรับปรุงนะครับในส่วนของ ที่อาบน้ำของคนงานนะครับ
อืม
เราพยายามจะทำให้มันเป็นห้อง
เป็น
ค่ะ
ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนที่
เป็นห้อง แล้วก็ใช้ฝักบัว
จะใช้ฝักบัวนะครับเรา
อ่า แสดงว่าเมื่อก่อนเป็นอ่าง
เรายังเป็นอ่างอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันก็ยังเป็นอ่างมีกี่อ่างคะที่เราทำมีกี่อ่าง
ครับ ตอนนี้กำลังกำลังเริ่ม
หก
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
สองสองสามสี่ฝั่งโน้นด้วยครับ
อันนี้กี่ห้องคะทั้งหมดโทษนะคะ
ประมาณประมาณสิบกว่า
ทั้งหมดมันมีอ่าสิบหกหลัง
สิบ หกหลัง สิบหกหลัง
สิบหกหลังนี้อยู่กี่คน
หลังละแปดสิบ
หลังละยี่
หลังละ สี่สิบ
หลังละสี่
หลังละสี่สิบห้อง
ยี่สี่สิบครับผมล่างบนสี่สิบ
ครับ
สิบหกหลัง
อ๋อหลังละสี่สิบ
ครับผมเป็นห้องนะครับ
ฝั่งละสิบฝั่งละสิบ
ก็คือเป็นที่พักอย่างเดียว
ฝั่งละสิบครับผมใช่ครับใช่สิบสิบ
ใช่ครับถูกต้องครับ
สิบหกหลังหลังละเท่าไหร่นะ
สี่สิบห้องครับ
สี่สิบห้อง
สี่สิบห้องแสดงว่ามีอยู่ทั้งหมดกี่คน
หกร้อยสี่สิบห้องครับ
ลูกจ้างอยู่ทั้งหมดกี่คนคะ
ประมาณหกร้อยคนเศษครับ
หกร้อยคนก็คือเป็นคนไทยเท่าไหร่นะ
เป็น
คนไทยประมาณสักสามร้อยห้าสิบ
เป็น ประมาณสามร้อยห้าสิบ
คนไทยสามร้อยห้าสิบแล้วก็พม่า
เป็นพม่าประมาณสองร้อยห้าสิบครับ
ก็
สองร้อยห้าสิบคน
ครับใช่ครับ
พม่าสองร้อยห้าสิบของเรามีนั่นแล้วก็มีแต่ว่ามันไม่ได้มีห้องน้ำในตัวใช่ไหมคะที่พัก
ไม่มีครับไม่มีครับ
ก็คือเป็นห้องน้ำหมด
มาตรการของบริษัทนะครับที่ที่มีอยู่อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นแรกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งก็คือเรื่องของการวัดอุณหภูมิ
ค่ะ
สองก็คือการ ไม่อนุญาตให้ลาหรือออกต่างจังหวัด
ค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นที่เข้มงวดเข้มข้นนะครับ
เสีย
สองสามก็คือเรื่องของการรถรับส่งคนงาน ที่จากแคมป์พักไปหน้าไซต์เนี่ย จะให้เว้นระยะห่างก็คือจะจะ mark ที่ตัวรถ
ค่ะ
เว้นระยะห่าง นะครับแล้วก็ช่วงที่
ค่ะ
เราเหลื่อมระยะเวลาทำงานด้วยนะครับ
พักทานข้าว พักทานข้าวหรือระหว่างการทำงานก็จะมีจัดโซนตอนพักเที่ยง
ค่ะ
แล้วก็ให้เว้นเว้นระยะห่าง นะครับเว้นระยะห่าง แล้วก็ที่เข้มข้นมากคือตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการติดแมส
อืม
ต้องตลอดเวลาทั้งในส่วนแคมป์พักที่เลิกงานไปแล้วและส่วนที่ออกไปหน้างาน
ใช่ครับ
อืมของเรานี่ออกไปหน้างานหน้างานที่อยู่โซนตรงไหน
มาเห็นแล้วเรา เราลงโทษ เราลงโทษเลยครับหน้างานเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับที่เห็น
มีสองโซนนะครับโซนนี้
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยนะ
ค่ะไปถึงระยะทางประมาณเท่าไหร่คะ
ที่เป็นแนวสายไฟ
ระยะทางตรงนี้ประมาณเจ็ดกิโลครับ
ตรงนี้เจ็ดกิโล
เจ็ดกิโล
นะครับแล้วก็ไปช่วงหน้ามจร
ผ่านทุ่งนาไปนะฮะผ่านทุ่งนา
อ่า
นะครับไปช่วงหน้ามจรครับ
อ๋อไปทะลุในแถวมจร
ใช่ครับตรงหน้าม
เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้ที่คุยของเราตรงนี้มีแต่ชิโนไทยแล้วก็มีซับซับคือบริษัทนะ
เป็นบุคคลธรรมดา
เป็นบุคคลธรรมดาครับเป็นผู้รับเหมารายย่อยครับ
คนธรรมดาทั้งหมด กี่คน
ผู้รับเหมาอะไรทั้งหมดก็เนี่ยรวมทั้งหมดก็ประมาณหกร้อยคนที่เรียนไปเมื่อครู่
ไม่บุคคลธรรมดาค่ะที่เป็นผู้รับเหมา
เป็นบุคคลธรรมดา
ผู้รับเหมาประมาณสามเจ้าตอนนี้เหลือ
ผู้รับเหมาประมาณ
สามเจ้าเนาะ
สี่เจ้าใช่ครับ
เป็นหกสิบคน
ประมาณสี่สิบ
ประมาณไม่ถึงแล้วครับ
รวมเจวี แล้วมันแปดสิบ
ประมาณแปดสิบคนของเขาก็คือใช้เราใช้มาตรการเดียวกันใน
เดียวกัน
เดียวกัน
การดูแลทั้งหมด
ใช่ครับ
เดียวกัน
เนาะ
มาตรการเดียวกัน
คือตอนนี้เข้มงวดก็คือเรื่องของการรับงดรับคนภายนอก
อืม
งดรับ ทั้งเข้าทั้งออกเลยเราเราห้าม นะครับรวมทั้ง
แสดงว่าไม่มีจากหลักสี่ลงมาใช่ไหม
ก่อนหน้านี่แรงงานต่างด้าว
ไม่ไม่มี
<laughs> มั่นใจ
นี่
ไม่มี
ก่อนหน้านี้แรงงานต่างด้าว
เราจะไม่รับ
อืม
นี่เราสั่งห้ามเด็ดขาดนะครับ
ห้ามเลยครับ
ค่ะ
ห้ามในการห้ามไปหาเพื่อน ห้ามแม้แต่คนให้พยาธิภายนอกที่เข้ามา
แล้วเวลาซื้ออาหารนะคะมีรถเข้ามารถพุ่มพวงเข้ามา
ครับ รถพุ่มพวงเราไม่ได้เข้าข้างใน
ตอนนี้ เมื่อกี้นำเรียนท่านผอ.ไปว่าเอาที่
ครับ
รถพุ่มพวงเข้ามา
ที่เป็นอยู่ก่อนนะครับ
อืม
ค่ะ
ที่เป็นอยู่เรามีร้านค้าในแคมป์
ค่ะ
ที่จะ จับจ่ายใช้สอยได้
อืมอืม
แต่สิ่งที่ทางบริษัทกังวล เรื่องของรถพุ่มพวง
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการให้มาขายในพื้นที่ก่อสร้าง
เออ แต่มันก็พอจะมีอะนะ
ซึ่งผมเข้าใจว่ามัน
มันมี
เออ
control ลำบาก
ค่ะ
นะครับ ก็นำเรียนไปกับทางทีมงานไปเมื่อเช้าว่า คงจะต้องมากำหนด
อืม
มาตรการห้ามคนของเราไปซื้อรถพุ่มพวง
รถคนของเราแล้วครับตอนนี้
หรือตลาดที่เป็นตลาดแบบรวมกลุ่มกันเยอะๆ
อ่า
เยอะ
ก็คงต้องเน้นมาตรการครับ เพราะว่าเราคงบังคับเขาก็อย่างเก่งก็คงแค่ขอความร่วมมือ
อืม
นะครับ ขอความร่วมมือไม่ให้มาขาย แต่ก็คงห้ามลำบาก นะครับก็คงต้องไปเน้นของมาตรการภายใน
อันนั้นอันนั้นผมมองว่าเป็นปัจจัยภายนอก
ใช่ครับผม
อ่า
ครับผม
คุณต้องคำนวณเอ่อต้องต้องเอ่อควบคุมปัจจัยภายใน
ครับครับผม
ครับ
คุณรถคนงานไม่ควรจะจอดข้างนอกแล้วหมาย
ครับ
ใช่
ถึงว่าส่งก็คือเข้ามาในนี้เลย
ท่านครับ
เออ
ครับ
เข้ามาส่งในนี้เลย
ต้องครับ ถูกต้อง
เมื่อวานน้องบอกแล้วครับครับผม
เข้าแล้วห้ามออก
ใช่ครับ
เข้าเข้าแล้วห้ามออกได้ไหมไม่ได้อีกเพราะ
อ่า
อ่าเข้า
มันจะต้อง
ได้ครับ
แล้วห้ามออกคือคนห้ามออก
มีหลายเที่ยวแล้ว
ใช่ครับก็คือห้ามออกไปซื้อของ
อันนี้ก็ท่านกำลังแนะนำก็เห็น
อ่า
ข้างนอกไงคือเข้ามา
ด้วย
เดี๋ยวผมจะจัดการ
ก็ปิดประตูเลย
ใช่
ในเรื่องนี้ครับ
คือเข้ามาแล้ว
ใช่ไหม
แต่ทีนี้
ก็ปิดประตูเลย
ถ้าเกิดคุณส่งข้างนอกอ่ะเขาเดินไปไหนมาไหน
อ่า
ใช่
ต้อนปูใส่กระด้งมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
ไม่แล้วทีนี้เวลาเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะเขาเวลากินอาหารกินข้าวกินอะไรเขายังดื่มด้วยกันกินด้วยกันอยู่ไหมคะหรือยังไง
ครับ เรา
หรือเรา
ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับเรื่องของการขายขายสุราดื่มสุราในแคมป์นี่เราจัดการเด็ดขาด
อืม อืม
นะครับเราจัดการขั้นเด็ดขาดเลยมันจะมีน้อย
ค่ะ
น้อยนะครับถือว่าน้อยมาก
เนาะ ก็แสดงว่ายังมีอยู่
มีอยู่ถามว่าผมก็ลงโทษ
ผมผมว่า
น้อยก็ยัง
ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีค่ะ
ล่าสุดนี้
ก็คืออย่างเช่นมาตรการหลักๆห้ามรวมกลุ่มกัน
เออ
ใช่
เออ
ห้ามสังสรรค์
ครับ
เออ
ห้ามกิจกรรมงานเลี้ยงที่ไม่ใช่คำสั่งภาครัฐ อันนี้เราทำแน่
เออ
การเลย
แต่ยอมรับอย่างหนึ่งว่าบางทีการ
ค่ะ
control ช่วงที่ความเป็นส่วนตัวรอบดึกบางทีก็มีแคมๆบ้าง
เออเออ
แต่มันอยู่